แมนยูครับจะเอาแบ็กซ้ายคนใหม่ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีรายงานจากทางตุรกีนะครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่ายาจิสซาบุนโซกลูครับซึ่งว่ากันว่าเป็นนักข่าว tier หนึ่งสายจากตุรกีครับก็มาจากสื่ออย่างสปอร์ตดีนาเทลนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับติดต่อไปยังเอเย่นของแฟร์ดี้คาดิโอกลูนะครับคนนี้เป็นแบ็กซ้ายฟอร์มแรงจากเฟเนบาเช่แล้วก็ผลงานในยูโรครั้งที่ผ่านมากับทีมชาติตุรกีก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ในรายงานข่าวก็บอกว่าแมนยูครับเข้าไปสอบถามนะครับตัวแทนของทางคาดิโอกลูนะครับบอกว่านักเตะต้องการสัญญากี่ปีแล้วต้องการค่าเหนื่อยนี่เท่าไหร่ครับโดยในรายงานข่าวนะครับก็มีการระบุครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้นะครับให้ความสนใจอย่างจริงจังนะครับในตัวของทางคาดิโอกลูครับแต่อย่างไรก็ตามในรายงานข่าวก็ยังไม่ได้มีการรายงานครับว่าแมนยูได้มีการพูดคุยตกลงกับทางเฟเนบาเช่อย่างเป็นทางการนะครับในเวลานี้ก็มีข่าวแค่บอกว่าติดต่อไปยังเอเย่นนะครับ สำหรับทางแฟร์ดี้คาดิโอกลูครับล่าสุดก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดเลยนะครับในการลงเล่นให้กับทีมชาติตุรกีในฟุตบอลยูโรครั้งที่ผ่านมาครับซึ่งในเวลานี้ครับจากที่เจ้าตัวผลงานดีทำให้เป็นที่ต้องการของหลายๆทีมในยุโรปครับไม่ว่าจะเป็นทีมอย่างอาร์เซนอลทีมอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมอย่างแมนยูครับ และมีรายงานก่อนหน้านี้ก็บอกด้วยนะครับว่าสโมสรอย่างไบรตันนะครับอีกหนึ่งสโมสรในพรีเมียร์ลีกได้มีการยื่นข้อเสนอครับจำนวนสามสิบล้านปอนด์เพื่อไปให้กับทางฝั่งของเฟเนบาเช่แต่อย่างไรก็ตามครับก็ไม่มีสัญญาณตอบรับแต่อย่างใด สำหรับทางแฟร์ดี้คาดิโอกลูนะครับเขาปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับก็เป็นลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์กับตุรกีครับในสมัยที่เล่นเป็นผู้เล่นของทีมเยาวชนทีมชาติครับเขาอยู่เยาวชนของทางเนเธอร์แลนด์แต่พอเลือกเล่นทีมชาติชุดใหญ่เขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติตุรกีครับเป็นนักเตะที่เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ถนัดเท้าขวาก็สามารถมาเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาได้นะครับซึ่งสเปคแบบนี้ก็เป็นที่ต้องการของเอริกเทนฮากนะครับ ส่วนสถิตินะครับในการลงเล่นในกับทีมอย่างเฟเนบาเช่ครับลงเล่นไปสองร้อยสองเกมด้วยกันยิงไปสิบแปดประตูและก็ทำอีกยี่สิบสองแอสซิสต์ครับซึ่งถือว่าสถิตินะครับก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับแบ็กซ้ายรายนี้นะครับก็ถือว่าต้องมารอดูแล้วครับว่าทางฝั่งของแฟร์ดี้คาดิโอกลูนะครับจะสามารถย้ายมาร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่ครับคือถ้าเกิดได้ตัวมาจริงๆครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแหละครับเพราะว่าตอนนี้แบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ได้เป็นทางลุคชอไทเลลมาลาเซียครับก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ฟิตสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับลุคชอก็เพิ่งหายจากการบาดเจ็บมาสภาพร่างกายก็อย่างที่เรารู้กันนะครับหลังจากที่เขาหายจากการบาดเจ็บกลับมาก็ร่างกายก็ถือว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วล่ะครับส่วนทางไทเลลมาลาเซียนะครับเจ็บแล้วเจ็บอีกล่าสุดก็เพิ่งเจ็บยาวไปอีกครับนั่นหมายความว่าณเวลานี้นะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายแมนยูก็อาจจะมีการเสริมตัวนักเตะเข้ามานะครับโดยเป็นทางฝั่งของแฟร์ดี้คาดิโอกลูคนนี้แหละครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าสุดท้ายดีลนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับแบ็กซ้ายคนนี้นะครับคิดว่าจะโอเคหรือเปล่าถ้าเกิดย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากทุกคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ